ผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมbokybookนั่นเองนะฮะ กับเกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดหนึ่งสามจุดศูนย์ Alpha นะฮะ ก็อยู่ในเซิร์ฟ Hypixel กับมินิเกมที่มีชื่อว่า Simon Say นั่นเองนะฮะ ก็โอเค มาเริ่มกันเลย อี พี ที่เท่าไหร่ สามมั้งสำหรับ Simon Say ก็นะ ไม่รู้จะไม่ได้อ้าวแบตเตือนปึ๊บ เป็นมินิเกมที่ให้ทำตามคำสั่งต่างๆ นั่นเองนะฮะปึ๊บชึบ Don't stand ก็คือห้ามยืนในบล็อกสีที่เขากำหนดมาห้ามยืนนะฮะ Don't โอเค ต่อมาจะมี สิบ เกมต่อ หนึ่ง ครั้งนะฮะ ต่อ หนึ่ง รอบ อันนี้รอบที่สอง เอ้ย เกมที่สองสำหรับรอบรอบแรกของเรานะ อันนี้ก็คือ stand on the gold box ก็คือให้ยืนบน อ่า บล็อกโกบล็อกทองนั่นเอง Don't jump อันนี้ก็คือห้ามกระโดดนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าใครกระโดดมันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ ซึ่งเรายังไม่กระโดดนะฮะ เราก็เลยชนะ ก็เกือบจะกระโดดแล้วล่ะเมื่อกี้ปึ๊บ Don't break a glass block อันนี้ก็คือห้ามทุบห้ามอะไรเกี่ยวกับ อ่า เอาง่ายๆก็คือห้ามทุบ อ่า บล็อกกระจกนั่นเอง หรือคืออยู่เฉยๆไป เสียงผมดังบางไปดังไปเบาไปไงขออภัยด้วยกันนะ แล้วก็อันนี้ให้ยืนตามสีที่เขากำหนดให้ซึ่งอยู่นี่ เรายืนแล้ว อ้าวโหลดเฉยเลย ก็นะฮะ มันยังมีบั๊กอยู่นะฮะ Spider อันนี้ให้พิมพ์นั่นเอง พิมพ์ดิไอ้สัส Fuck you man พิมพ์ไม่ทันแล้ว เชี่ย โอ้ เครื่องแม่งกากสุดๆหยุดไม่อยู่ อันนี้ก็คือให้บินขึ้นมาข้างบนนั่นเอง จนจะจนกว่าจะมีข้อความขึ้นว่า you feel high earth อะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าขึ้นอย่างนี้แปลว่าผ่าน และอันนี้คำสั่งอันนี้ก็คือห้าม drop ที เอ็น ที นั่นเอง หรือคืออยู่เฉยๆเหมือนเดิมปึ๊บ เก้า สาม เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด โอ้โห ได้ที่สอง ตอบเป็นคนที่สองนะ โถเว้ย Don't press block คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ที่สูง อยู่บล็อกที่สูง อ้าว เราชนะ You won the game นะฮะ ด้วยคะแนน เราชนะเกมนี้นะฮะ ด้วยคะแนน แปด point หรือ แปด คะแนนนั่นเองนะฮะ จี จี นะฮะ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ